เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทดิน ดินเป็น สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ทำข้าว วันนี้กินไก่มาเยอะแล้ว วันนี้คั่วพริกดิบนะครับ ตำกินนะครับเนาะ พริกดิบครับ ก็ใส่แบบบ้านๆ นะครับ มีเกลือนิดนึง แล้วก็ผงชูรสนะครับ แล้วก็มีน้ำปลาลงปลาร้า มีตอนปลาร้าใส่ด้วยนะ อุ๊ย ข้างเตาก่อน นี่บ้านผมใช้กระทะก้นรั่วอย่างนี้ กันก้นหม้อดับนะครับ เดี๋ยวไฟใส่ฟืน ฟืนเยอะมากเลย นี่ครับ ผักหวานที่ไปเก็บมาเมื่อวานนี้เยอะๆ เลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว มีตอนปลาร้าด้วย อร่อยนะครับ แต่ถ้าไม่ใส่ปลาร้าผมไม่ชอบ ผมต้องใส่ปลาร้าด้วย เออ แปลกไหม ผมกำลังถ่ายคอนเทนต์อยู่ พี่สงกรานต์ ทองเดชนะครับ อยู่หนองบัวลำภูโทรมาหาผมเนี่ย <laughs> พี่สงกรานต์ได้ยินผมไหมครับ เนี่ยผมกำลังถ่ายคอนเทนต์อยู่ พี่สงกรานต์ ทองเดชได้ยินผมไหมนี่ ผมถ่ายคอนเทนต์อยู่พี่ อ่ะ ตัดไปก่อนครับ อันนี้ผมก็ใส่ อันนี้ครับ ผักหวานนะครับ นี่ผักหวานเตรียมไว้นะครับ รอให้หม้อเดือดสักนิดนะครับ ก็จะปรุงเครื่อง ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ กินแบบบ้านๆ นะครับ มีผงชูรส แล้วก็จะใส่เกลือนิดนึง ช่วยประหยัดน้ำปลา แล้วก็จะมีรสดี แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะครับ นี่เราก็จะมีน้ำปลาร้าได้ น้ำปลาร้า แล้วก็ตอนไอ้ช่วงที่จะปรุงก็จะใส่ใบแมงลักด้วย เพื่อเรื่องความหอม นี่ครับ โฉมหน้าปลาร้า น้ำพริกดิบมาคั่วๆ นะครับ ต้องใส่ปลาลงปลาร้าด้วย ใส่ผงชูรส ใส่นิดหน่อย แล้วแต่คนชอบนะครับ เดี๋ยวรอดูหม้อผักหวาน แกงผักหวานนะครับ หม้อเดือดแล้วครับ ต่อไปก็เป็นพระเอกแล้วครับ น้ำปลาร้าครับ ใส่น้ำปลาร้าลองชิมดูก่อนนะครับ โอ้โห อร่อยมากเลยครับ อยากให้เพื่อนๆ ชิมดูด้วย ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ เพจผมก็นางฟ้าม่อนน้องนนท์นะครับ แล้วก็ YouTube ผมก็พี่ม่อนน้องนนท์นะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ผมก็มือใหม่นะครับ ทำอะไรอาจตะกุกตะกักก็ขอโทษ ถ้าทำให้ใครไม่ถูกใจก็ขอโทษด้วยครับ ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ